นี่มูลค่าเท่าไหร่ เชิญพี่ก่อนไหม ครับวันนี้ทางกลุ่มคุณคีรีแล้วก็ทาง บี ที เอส ก็ได้มาหารือนะเรื่องกรณีค่าจ้างทำ อี เอ็น เอ็ม ก็คืองานพวกงานระบบรถไฟฟ้าของส่วนต่อขยายสองใช่ไหม สองส่วนต่อขยายสองของ บี ที เอส ซึ่งจริงแล้วก็ครบกำหนดซึ่งจริงแล้วกทมเองเราก็เตรียมตัวอยู่แล้วฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนการในการดำเนินการตรงนี้มันมีอยู่สองขั้นตอนที่ต้องไปดำเนินการต่อก็คือเรื่อง มันเป็นการจริงแล้วเป็นเรื่องที่ เค ที ไปจ้างทาง บี ที เอส เดินรถซึ่งตอนนั้นเนี่ยกทมเองทำเหมือนกับมอบหมายให้ เค ที เป็นคนดำเนินการเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่จะทำการต่อได้คือต้องทำตรงนี้ให้สภาอนุมัติก่อนนะและเรื่องที่สองคือถ้าจะจ่ายเงินก็ต้องเอาเงินที่เป็นสะสมจ่ายขาดซึ่งที่สภาก็ต้องเป็นคนพิจารณาเหมือนกันทั้งสองเรื่องนี้คือเรื่องที่จะต้องเอาเข้าสภา ที่ผ่านมาเนี่ยที่ดำเนินการไปเนี่ยเรามีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญนะ พิจารณาเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่มีรายละเอียดเยอะทั้งที่ผ่านมาก็กรรมาธิการวิสามัญก็ได้ศึกษาเรื่องนี้ประชุมไปห้าหนละเรื่องนี้รายละเอียดต่างๆคิดว่าเดี๋ยวเปิดสภาสมัยหน้าก็สามารถเอาเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของทางสภาได้ ว่าจะดำเนินการต่ออย่างไรเรื่องการชำระเงินตรงนี้จริงแล้วอันนี้ผมว่าทุกคนก็เห็นว่าได้มีการ ดำเนินการแล้วนะคือรถก็วิ่งแล้วระบบต่างๆก็ติดตั้งแล้วมันก็อยู่เหนือเหลือรายละเอียดว่าสุดท้ายแล้วการ จะปฏิบัติตามเงื่อนไขสัญญาจะทำอย่างไรให้มันถูกต้องตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องซึ่งต้องไปด้วยความรอบคอบนะแต่ก็เราก็เห็นใจทางเอกชนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็มีหลายเรื่องซึ่งเอกชนเราก็เห็นว่าดำเนินการอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นระเบียบปฏิบัติซึ่งทั้ง ทั้งเราฝ่ายบริหารกับทางสภาเนี่ยก็เข้ามาหลังจากที่มันมีการดำเนินการไปแล้ว นั้นทำอย่างไรให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามในกรอบ ระเบียบที่กำหนดแล้วก็บางเรื่องมีเรื่องที่ที่ซับซ้อน ทางสภาเองเข้าใจว่าเขาก็ต้องมีการศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม เพราะแต่ละคนเองก็ไม่ได้มีพื้นฐานด้านนี้มาก่อนคิดว่าก็น่าจะเป็นเป็นช่วงเวลาที่ได้มีการศึกษามาในระดับหนึ่งแล้วก็คิดว่าน่าจะมีการเดินต่อได้เพราะฉะนั้นเราทำสองสองทางไปพร้อมกันเรื่องหนึ่งคือเราเอาเรื่องเข้าสภาเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับรถ บี ที เอส ที่ค้างอยู่ที่ว่าสมัยนี้น่าจะ พร้อมละเพราะว่าศึกษากันมาพอสมควรในช่วงที่ผ่านมาเรื่องที่สองคือคงติดตามเร่งรัดไปทางรัฐบาลอีกทีหนึ่งเพราะจริงๆแล้วเราทำหนังสือไปถึงคณะรัฐมนตรีและไปถึงกระทรวงมหาดไทย ในสามประเด็นนะประเด็นแรกคือเราอยากจะให้ ทางรัฐบาลเนี่ยช่วยสนับสนุนเรื่องโครงสร้างพื้นฐานกับค่า อี แอนด์ เอ็ม เพราะว่าตอนที่ม สี่สิบสี่ มอบหมายให้กรุงเทพมหานครเป็นคนรับผิดชอบเนี่ยไม่ได้ให้ค่าใช้จ่ายมาด้วย ก็เลยว่าเคยมีมติคจรนานแล้วล่ะว่าให้รัฐบาลกับกทมไปหารือกันในการแบ่ง ความรับผิดชอบเราก็ได้ขอไปเพราะว่าจริงแล้ว เราก็มี ข้อจำกัดในแง่งบประมาณและต้องเอางบประมาณไปทำด้านอื่นด้วยก็ได้เสนอครม.ไปเรื่องนี้เรื่องที่สองคือเรื่องที่ค้างอยู่เรื่องม สี่สิบสี่ เพราะจริงแล้วตัวมูลหนี้ของ อี แอนด์ เอ็ม เนี่ย มันอยู่ในเงื่อนไขสัญญาสัมปทานใหม่ที่เราส่งไปให้มหาดไทยเพื่อให้ครม.พิจารณาจริงแล้วมูลหนี้ตัวเนี้ย ถ้าเป็นไปตามที่เขาคาดการไว้ก่อนเนี่ยมันจะถูกหักลบด้วยสัญญาสัมปทาน ซึ่งตอนนี้ยังยังค้างอยู่ในครม.ทีนี้เราก็จะถามไปแล้วว่าตกลงครม.จะเอายังไงเรื่องสัญญาสัมปทานตามมาตราม สี่สิบสี่ ก็ยังไม่มีข้อยุติออกมาเลย เป็นเวลาหลายปีแล้วนะว่าตกลงท่านจะเดินต่อหรือท่านจะหยุดจะยังไงซึ่งนี่ก็เป็นเรื่อง เรื่องสำคัญที่อยากจะให้ครม.ช่วยดูตรงนี้ด้วยนะครับมันก็เราไม่มีเรื่องที่สอบถาม เอ่อครม.ไปอยู่ก็คงจะเร่งรัดไปทางครม.ด้วยว่าครม.จะมองไงก็ต้องต้องเรียนว่าก็เห็นใจทางเอกชนนะครับเพราะว่าก็มีภาระหนี้ที่เยอะแล้วก็ต้องต้องจริงแล้วก็ บี ที เอส จะเป็นตัวสำคัญที่ช่วยบรรเทาเรื่องการเดินทางนะเพราะว่ามีคนใช้เนี่ยเกือบหนึ่งล้านคนต่อวันแล้วน่าจะไปไกลใกล้ๆก่อนโควิดแล้วแล้วก็ก็เห็นอยู่แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันก็เป็นเรื่อง ข้อระเบียบปฏิบัติที่การใช้เงิน ของราชการก็ต้องมีกระบวนการในการอนุมัติที่ถูกต้องนะ ก็ ก็ขอความเข้าใจจากทางบริษัทด้วยร่วมกันนะครับอาจารย์เพื่อคิดพี่ดีเชิญ
ขอบคุณครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านผู้ว่านะฮะ ที่กรุณา ให้เราเข้ามา คุยด้วยนะครับแม้ว่าจะเป็นครั้งแรกก็ตามแต่ผมว่าการ ผมไม่อยากใช้คำว่าเจรจาเป็นการคุยกันเพื่อเข้าใจกันมากขึ้น และผมก็ต้องขอบคุณอีกที ทั้งคณะนะฮะนอกจากผู้ว่าและทั้งคณะทำงาน เข้าใจถึง เอกชนที่รับภาระอยู่ตลอดเวลาเป็นเวลาสี่ปีแล้วเนี่ย ได้รับความเข้าใจมากขึ้น วันนี้ เรา เราเข้าใจกันแล้วว่า ต้องแบ่ง อี เอ็น เอ็ม ที่รับเหมาไป นะฮะแล้วก็ถึงเวลาจ่าย แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง โอ เอ็น เอ็ม ในการรับจ้างเดินรถ แบ่งเป็นสองอย่าง การแบ่งนี้ อี เอ็น เอ็ม มันเป็นเรื่องที่ติดตั้งเรียบร้อยได้ใช้ไปเรียบร้อยกทม.ก็ได้เซ็นรับเรียบร้อยใช้อยู่วันนี้ ก็ มันถึงเวลาจะต้องชำระ ก็ ขอบคุณท่านผู้ว่าที่จะพยายามเอาเข้าสภาเพื่อจะไปผ่านเพื่อจะไปจ่าย เข้าใจว่าประมาณต้นเดือนหน้า ก็จะเปิดสภานะครับ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ทาง จะไปขอให้ทาง สภาเข้าใจและอนุมัติก็เป็นสิ่งที่ทำให้บริษัทมีความ มั่นใจขึ้นนะฮะว่าเออประมาณเวลาอะไร เราจะมีเงินก้อนนี้ รับเข้ามาก่อน ซึ่ง ถ้าถึงวันนั้นน่ะผมเชื่อว่าประมาณ สองหมื่น ล้านนิดๆ สองหมื่น ล้านนิดๆนะครับก็เป็นเงินก้อนใหญ่มากสำหรับบริษัทเรา ส่วน โอ เอ็น เอ็ม เนี่ย ก็ มันจริงๆอยู่ในม สี่สิบสี่ ที่อยู่ในครม.รัฐบาลรักษาการนี้ ผมไม่ทราบว่าทางรัฐบาล รักษาการนี้จะทำอะไรได้บ้าง ผมไม่ทราบ แต่นั้นก็ตามม สี่สิบสี่ ที่มีการเจรจากำลังปีกว่า ได้ตกลงกันแล้ว ก็ ไม่ได้ผ่านในรัฐบาลชุดที่แล้ว แล้วก็เอาเข้าแล้วเอาออกเอาเข้าแล้วเอาออกอย่างเงี้ยประมาณ สามสี่ เที่ยว ซึ่ง มุมมองไม่เหมือนกัน มุมมองว่า ยังขาดไอ้นู่นขาดไอ้นี่ แต่จริงๆอ่ะ ช่วงนั้นก็มี รัฐมนตรีคมนาคม ซึ่งขอแย้งอยู่ แต่วันนี้ ท่านไม่อยู่ละ
อันนี้อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะอันนี้
ท่านไม่อยู่ละ
เดี๋ยวเรื่องกทมก่อนครับ
ผมก็คิดว่า คมนาคมอาจจะมีความเข้าใจดีขึ้น ถ้าหากว่ารัฐบาลรักษาการนี้จะทำให้เรื่องนี้จบ ซึ่งเป็นเงินจำนวนใหญ่สำหรับบริษัท อีกประมาณ สามหมื่น กว่าล้าน ถ้าทำได้ก็ทำไม่ทำไม่ได้ ท่านอยากจะรอรัฐบาลหน้า ก็ให้รอรัฐบาลหน้าก็ทำ แต่วันนี้เราเข้าใจ ประมาณไทม์ไลน์แล้วนะฮะ อี เอ็น เอ็ม ท่านผู้ว่าเข้าใจแล้วก็พยายามจะนะให้มันมีเวลาที่จะให้เราได้รับการชำระอันนี้ส่วน โอ เอ็น เอ็ม มันก็เดี๋ยวไปว่ากันทีนะครับขอบคุณครับ
เรียนว่าจริงแล้วเราก็เข้าใจกระบวนการตลอดนะแต่ยังวันนี้มาก็คืออธิบายให้ทางบริษัทเข้าใจว่ากระบวนการเราเป็นอย่างไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการอนุมัติอะไรต่างๆเนี่ยฝ่ายบริหารไม่ได้มีอำนาจนะที่จะเอาเงินมาจ่ายให้ บี ที เอส หรือว่า อนุมัติเพราะมีขั้นตอนหลายๆเรื่องที่ต้องมีการคานกันระหว่างสภากับผู้บริหารดังนั้นการอนุมัติเรื่องสัญญา ที่ก่อหนี้ผูกพันอันนั้นสภาต้องเป็นผู้อนุมัติ การอนุมัติเอาเงิน คงเหลือของกทมมาจ่ายก็ต้องให้สภาอนุมัติ นั้นทุกอย่างมันต้องทำความเข้าใจกันนะว่าสภาเองก็มีภารกิจหลายเรื่องนอกจากเรื่อง บี ที เอส นะเรื่องออกกฎหมายอะไรมากมายเลยอ่ะนั้นผมว่าการมีคณะกรรมาธิการที่เราดำเนินการมาหลายเดือนแล้วเนี่ยก็จะช่วยให้มีความเข้าใจนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นการ ดำเนินการแบบนี้ก็เป็นแผนที่เราวางอยู่แล้วว่าต้องเอาเข้าสภาแล้วก็ดูว่าสภามีความเห็นอย่างไรผมว่าก็ต้องต้องเพราะว่าทั้งทั้งสภาทั้งฝ่ายบริหารก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในกระบวนการตั้งแต่ต้นนะเพราะเราก็รับช่วงมานี่ต่างๆมันเกิดขึ้นมาก่อนที่เราเข้ามาอยู่แล้วนั้นการดำเนินการต่อคงต้องไปด้วยความรอบคอบแต่ก็ต้องบอกว่าเข้าใจทางเอกชนนะแล้วเราก็ก็เห็นว่ามันมันมีการปฏิบัติจริงมีการ มีการได้เดินรถมีการผู้โดยสารได้ใช้ประโยชน์จริง ทางไปทางด้านทางด้านเหนือทางด้านใต้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่คีรีมากนะครับส่วนเรื่องครม.นี่ผมก็คงไม่ไปร่วมเกี่ยวเพราะว่าไม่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 ไปร่วมก้าวเพราะว่าเราคงส่งจดหมายไปถึงมหาดไทยเฉยๆนะต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่า อยากจะให้ยืนยันตกลงว่าเรื่องที่ค้างอยู่ในครม.นี่สรุปว่ายังไง และคงอธิบายว่าเราจะดำเนินการอะไรต่อไปในอนาคตด้วย ก็เป็นข้อมูลประกอบไปเพราะจริงแล้วกทมก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ที่จะส่งเรื่องให้มหาดไทยมหาดไทยนำเรื่องเข้าครม.อีกที แต่ปัจจุบันยังไม่ได้มีข้อสรุปมานะที่เข้าไปหลายรอบแล้วเรื่องการสัญญาสัมปทานผลนั้นครับอ่ะโอเคประมาณนี้
สรุปมูลหนี้ทั้งหมดอะค่ะมีเท่าไหร่คะ
อ่ะนุเอ้ยหรือ ประมาณ
ถ้า อี เอ็น เอ็ม ก็ประมาณสองหมื่นกว่าล้าน
อี เอ็ม มาสองหมื่นล้าน
สองหมื่นล้าน
สองหมื่น
ปัจจุบันนี้
สองหมื่นกว่า
รวมรวมรวม รวมเบ็ดเสร็จค่าจ้างเดินรถแล้วก็
ก็ยัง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 เขาจะลดอีกตัวเลขหนึ่ง อันนั้นมันก็ จริงๆแล้วตอนนี้กทมถ้าเกิดพูดถึงหนี้ทั้งหมดของ บี ที เอส เนี่ยประมาณไม่ใช่ของ บี ที เอส ของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยประมาณ เก้าหมื่น ล้านมั้งรวมรวมหนี้ของไอ้ตัวโครงสร้างพื้นฐานของรัฐบาลด้วย หนี้ โอ เอ็น เอ็ม อี เอ็น เอ็ม อะไรเงี้ยที่นี่คือตัวเลขที่คำนวณยังไม่ได้ยอมรับทั้งหมดนะ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตแหละที่เราต้องคุยแต่ว่าของหนี้ของฝ่ายโครงสร้างพื้นฐานเราก็ขอรัฐบาลไปว่ารัฐบาลช่วยออกให้ได้ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมารถไฟฟ้าทุกสายรัฐบาลเป็นผู้ออกโครงสร้างพื้นฐานให้หมดไงซึ่งนี้รัฐบาลก็ยังไม่ยังไม่ตอบมานะ แล้วเราก็ขอเรื่อง อี เอ็น เอ็ม ด้วย เออให้ก็ดีว่าจริงแล้วกทมเองเราก็มีภาระอื่นที่ต้องดูแลเยอะใช่ไหมในแง่ของการดำเนินการแล้วก็เป็นคำสั่งของม สี่สิบสี่ด้วยให้เราไปติดตั้งระบบรถไฟต่างๆเนี่ยซึ่งคำสั่งมาโดยที่ก็ไม่ได้ผ่านสภาในตอนนั้นเป็นคำสั่งที่ให้เราไปติดตั้งเลย อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราขอรัฐบาลช่วยได้ไหมถ้าช่วยก็จบง่ายเลยถูกไหมเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือ ประโยชน์รัฐบาลก็ได้แล้วเรื่องการเก็บภาษีเพิ่มรายได้ลดเรื่องการจราจรอะไรต่างๆก็มีผลประโยชน์ที่ ที่รัฐบาลก็ได้คืนอยู่แล้วแต่นี้คงแล้วแต่
ที่จะเอาเข้าสภานี่คือเพื่อที่จะขออนุมัติจากสภาว่าจะนำงบประมาณกทมส่วนหนึ่งมาชำระหนี้
อ๋อไม่ก็คือต้องต้องไปมีสอง step ไง step แรกคือเรื่องการจ้าง เค ที ที่เป็นการก่อหนี้ผูกพันที่ผ่านมาไม่ได้ผ่านสภาก็ให้สภาพิจารณาตรงนี้ก่อนใช่ไหมแล้วพอพิจารณาปุ๊บก็เรียบร้อยก็คือเออตกลงจะชำระหนี้ไงถ้าจะเอาเงิน ไอ้สะสมมาจ่ายก็ต้องผ่านสภามันจะมีสอง step ถูกไหมแต่ตอนนี้ถามว่าทำไมใช้เวลาก็ต้องให้สภาก็มีกรรมาธิการศึกษาก่อน ว่าเรื่องละเอียดเป็นยังไงเพราะอยู่ดีเอาเข้าไปเนี่ย ยากที่จะเข้าใจ
แต่ทั้งสอง step เราจะเอาเข้าพร้อมกันเลยใช่ไหม
ก็เดี๋ยวลองน่าจะได้แต่ว่าเขาอาจจะแบ่งพิจารณาแหละเพราะมันเป็นมันเป็นขั้นตอนต่อเนื่องกันอยู่
ถ้าเกิดสมมุติว่าพิจารณาแล้วเหมือนที่เคยเป็นข่าวมาว่าพิจารณาแล้วเคทีไม่มีอำนาจในการที่จะไปเซ็นสัญญากับเอกชน
อันนี้ก็ต้องคุยกันนะอันนี้ก็ต้องต้องคุยกันหมดแต่ผมคิดว่าอย่างที่บอกว่ามันก็เป็นบางคนต้องดูในหลายมิตินะหลายช่วงไปคาดการณ์ก่อนว่ายังไงเพราะว่าสภาเองก็ก็คงเห็นแต่ผมว่ารูปแบบที่เราคุยกันมาก็คือว่ามันก็เราก็เห็นว่ามันมีการเดินรถจริงมีอะไรอยู่เงี้ยถูกไหมครับ
จะเดินหน้ายังไง
ผู้ว่าครับคุณคีรีย้อนกลับมานิดนึงคือ ตอนตอนนี้เราคุยกันเนี่ยเรา บนหนี้เนี่ยเราเห็นตรงกันหรือหรือยังหรือว่ายังมีบางบางส่วนที่ยังต้องคุยกันอยู่
คือตัวเลขที่ผมว่าในภาพรวมนะแต่รายละเอียดคงต้องมีทีมทำงานมาดูว่าตัวเลขอีกทีนึงอ่ะ
เก้าหมื่นล้านตรงตรงกันไหมครับ
เก้าหมื่นล้านไม่เกี่ยวเพราะเก้าหมื่นล้านที่ของของ บี ที เอส ไม่ถึงนะเก้าหมื่นล้านมันรวมหนี้โครงสร้างพื้นฐานด้วย
อืม
นี่ตัว
วันวันนี้น่าจะคุยเฉพาะ อี เอ็น เอ็ม ก่อน
อี เอ็น เอ็ม
วันนี้เน้น อี เอ็ม เอ็ม ก่อนส่วน โอ เอ็น เอ็ม เนี่ยส่วนหนึ่งก็อยู่ในเรื่องอยู่ในศาลด้วยอยู่ในเงี้ย
เรื่องคดีความ ไม่คุยกันเลยครับที่มีการฟ้องกัน
เอาว่าผมว่านี่อยู่ในศาลละอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ละเราก็ต้องเคารพศาลนะ
จะต้องมีการพูดคุยเพื่อที่จะประนีประนอมเรื่อง
อ๋อมันน่าจะจบแล้วมั้งเพราะว่าตอนนี้อยู่ในศาลปกครองสูงสุดแล้วนี่นะก็รอ
ผู้ว่าแต่แต่ศาลสั่งให้เราจ่ายค่าจ้างเดินรถภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันตอนนี้
อันนั้นมัน
จะ
อันนั้นมันอุทธรณ์อยู่ถูกไหมก็ต้องรอสูงสุด ไม่เป็นไรนี่ก็ว่าไปตาม
ตัวเลขวงเงินทั้งหมดที่เราจะต้องชำระที่จะต้องเคลียร์กันเนี่ยที่ว่ายังตกลงกันได้ไม่ไม่ทั้งหมดต้องมาพิสูจน์กันอีกเนี่ยมีอะไรที่ติดใจหรือมีอะไรที่ต้องพิสูจน์เพิ่มเติมว่าใช่ไม่ใช่หรือจะจ่ายไม่จ่าย
ผมว่าก็ส่งสัญญานะอันนี้ก็คือต้องต้องให้ทางทางเราไปดำเนินการรายละเอียดดีนะ
คือเริ่มต้นคือสัญญา อี เอ็น เอ็ม ก็ต้องให้ที่ สัญญาที่ เค ที จ้าง คือสัญญา อี เอ็น เอ็ม ที่ เค ที จ้าง บี ที เอส ใช่ไหมครับตรงนี้ต้องให้ทางสภาเห็นชอบก่อนว่า เราจะมอบหมายให้เป็นสัญญาจ้างระหว่างกทมกับ เค ที แล้วตัวนี้เป็นขั้นแรกที่ต้องต้องต้องดูก่อนครับ
ค่ะ
ซึ่งพอสภากทมเห็นชอบแล้วก็ค่อย
ค่อยค่อยไปขอเงินว่าขอเงินเอาเงินที่ไหนมาจ่ายถ้าถ้าสัญญานั้น
แต่เรื่องรายละเอียดตัวเลขผมว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ
สภาเห็นชอบ
แต่เมื่อกี้ผู้ว่าบอกว่าตัวในวงเงินที่บอกมาเนี่ยยังไม่ได้ตกลงกันทั้งหมดยังไม่ได้ยอมรับกันทั้งหมด
เอาคือผมพูดไม่ได้ไงมันต้องมีคณะทำงานเทคนิคผมพูดไม่ได้ว่าสรุปแล้วอาจจะมีต่างกันพันบาทหมื่นบาทแสนบาทเงี้ยอันนี้เราไม่รู้รายละเอียดก็ต้องให้คนทำคณะทำงานไปนี่ผมว่าวันนี้เราคุยในกรอบ ภาพรวมๆว่าเราจะดำเนินการยังไงต่อส่วนจะไปบอกว่าตัวเลขตกลงกันได้แล้วเนี่ยผมว่ายังพูดกันไม่ได้เพราะว่ามันต้องอาจจะต้องมีรายละเอียดที่คุยอ่ะ
สรุป
แต่คงไม่ใช่สาระสำคัญใหญ่นะ
สรุปคือวันนี้ก็สโคปแค่เรื่องหนี้เดินรถใช่ไหม
ตอนนี้เน้นเรื่องนี้เดินรถเพราะว่านี่ไอ้ไม่นี่นี่ อี เอ็น เอ็ม ระบบ รับสัญญากับระบบรถใช่ไหม
ถามถามคุณคีรีหน่อยอะค่ะว่าภาพรวมวันนี้ถือว่าโอเคไหมคะยังมีอะไรที่ติดใจกับกทมอยู่แล้วยังต้องไปต่อกัน
วันนี้ ถ้าใช้คำว่าติดใจ ผมไม่มีอะไรติดใจหรอกครับ วันนี้มาขอทางกทมโดยเฉพาะท่านผู้ว่า ให้เห็นใจเรา นะครับ หนี้สินก้อนนี้สิ่งที่เรา มีส่วนด้วยเนี่ย คือวันนี้ มันเกินห้าหมื่นล้านแล้ว แล้วก็แบ่งเป็น อี เอ็น เอ็ม คือการติดตั้งระบบเนี่ย สองหมื่นนิดๆอีกส่วนหนึ่งการเดินรถ ถึงวันนี้ซึ่ง เป็นตัวเลขที่จริง ทั้งสองส่วน วันนี้ ผมเชื่อว่าเราผมเชื่อว่านะฮะเราได้เข้าใจกันแล้ว เราก็จะแบ่งเป็นสองอย่าง อี เอ็น เอ็ม ตัวเลขนี้ ยังไง มันก็เป็นตัวเลขที่ในสัญญา ครบกำหนดในการชำระ ซึ่ง ท่านก็ได้กรุณานะครับจะเอาเข้าสภา เพื่อเห็นชอบและอนุมัติเพื่อดำเนินการต่อดำเนินการต่อ ที่จะไปชำระก้อนนี้เพราะมันเป็นสิ่งที่ ถึงเวลาชำระแล้วแน่นอนนะครับอันนี้ผมก็ เราเข้าใจเป็นอย่างนั้นซึ่งผมก็ได้รับการยืนยันจากท่านว่าจะพยายามช่วยตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าก็เห็นใจ ทางบริษัทที่ต้องรับภาระมาเป็นเวลายาวนาน ซึ่งผมคิดว่าถ้าคนอื่นอ่ะก็หยุดรถไปแล้วครับ ก็ผมยังยึดอย่างเดิมนะฮะ เพื่อผู้โดยสารของผม ที่ใช้เรามาตลอดเราทำดีมาตลอด ผมเป็นคนเริ่ม โครงการแรกของประเทศไทย แล้ววันนี้ ผมก็บริหาร เดินรถนี้มาอย่างสุดความสามารถ จากตัวเลขต่างๆรางวัลต่างๆที่ได้จากทั่วโลก ยืนยันได้ว่าเรามีความตั้งใจ และบริการให้กับผู้โดยสาร อย่างดีที่สุดแต่เวลานี้ มันเรื่องการเงินที่ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นความจริงว่า เงินก้อนนั้นโตจน บริษัทก็ มีความ ไม่คล่องสำหรับที่จะต้องเอาเงินออกมาจ่ายให้ก่อนตลอดเวลา แยกเป็นข้อที่ก่อนนะครับทีนี้ อี แอนด์ เอ็ม ก็คือ สองหมื่น ล้าน ประมาณ สามหมื่น ล้านก็คือ โอ แอนด์ เอ็ม ในการเดินรถ ซึ่งอันนี้ ยังไงก็ตาม แม้ว่าศาลจะตัดสิน ศาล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 ล่างจะตัดสินไปแล้วแต่ก็ต้องมีการอุทธรณ์นะครับก็ผมคิดว่าอีกไม่นานก็จะออกมา ก็ชัดเจนขึ้น แต่ส่วนนี้ ในส่วนหนึ่งคือว่า จริงๆตอน ใช้ม สี่สิบสี่เนี่ยก็พยายามที่จะรวบรวม ปัญหาทั้งหมด เพื่อที่จะดูซิว่าทางเอกชน จะรับได้ไหมโดยการที่ต่อสัญญาสัมปทานให้แล้วก็เงินก้อนนี้ก็จะเป็นเงินที่ เท่ากับว่าทางบริษัทรับ ในอนาคต คือตัวเงินที่ผ่านมาในอนาคตด้วยนะครับแล้วก็จริงๆถ้าจะศึกษากันนิดหนึ่งเนี่ยสัญญาใหม่หรือว่าสัมปทานใหม่ที่จะให้เพื่อจะ offset ไอ้ ปัญหาต่างๆพวกนี้นะครับ มันก็มีการแบ่งรายได้มาให้ทางกทมตลอดนะครับก็เลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสิ่งหนึ่งแต่ด้วยความไม่เข้าใจของสังคมหรืออาจจะเรื่องการเมืองก็แล้วแต่ โดยเฉพาะการเมืองตั้งแต่สายสีส้มไม่สมปรารถนา อันนี้ผมพูด <laughs> มันก็เลยผมพูดถึงทำทำทำมิ่งตอนนั้นนะครับก็หลังจากที่สีส้ม ไม่สมปรารถนา ก็จะมีปัญหาของการ ต่างๆนานาถึงวันนี้ สี่ปีแล้ว เดือนที่แล้วครบสี่ปี ในการที่ทำให้เราอยู่ ใน position ที่ค่อนข้างลำบาก ไม่เป็นไรครับ วันนี้ เอ่อมีท่านผู้ว่า
พยายามดูอนาคตครับ
ท่านผู้ว่าที่เข้าใจเรา
ครับ
แม้ว่าเราจะมายืนคู่กันอย่างนี้เป็นครั้งแรก
ครับ ครับ ขอบคุณครับผมว่าผมว่าคุณคีรีพูดได้ได้ดีนะคือการไอ้ที่บอกว่าเอาหนี้มารวมกันแล้วก็เอาไปต่อสัญญาสัมปทานนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ที่หนี้เรายังไม่ได้จ่ายว่ามันมันอยู่เป็น bundle เพื่อเอาไปเจรจาเข้าครม.เรื่องนี้ครม.ยังไม่สรุปคืนมาอันนั้นเป็นตัวหนึ่งอ่ะที่ที่อธิบายว่าเออหนี้ก้อนนี้จริงแล้วก็จะไปหักล้างกับสัมปทานที่ต่อให้ในอนาคตเพื่อเอาเงินอนาคตมาเคลียร์หนี้ให้เอกชนก็ที่ที่บอกว่าอันเนี้ยมันอยู่ในครม.อยู่ครับก็ก็พยายามนะผมว่าพยายามเดินหน้าแก้ปัญหาไป
คุณ คุณคุณทีกังวลไหมคะเพราะว่ามันเรื่องจริงๆมันอาจจะต้องไป final ที่มสี่สี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยเหมือนกันได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้เลย
ผมไม่ได้กังวลอะไรทั้งสิ้น เพราะทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป นะครับ มีสัญญาต่างๆนานาและก็ไม่ไม่นอกจากสัญญาแล้ว มันมีการดำเนินการ คือถึงวันนี้เรายังเดินรถอยู่เลย ถ้าใครกล้าบอกว่าไม่มีสัญญาและเดิน ผู้นั้นก็คงจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะมีความยุติธรรมในการมอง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 งานและเรื่อง ถ้าเหตุถ้ามันมันไม่มีสัญญาและเดินผิด ป่านนี้ผมถือว่าผมเป็นผู้บุกรุกครับ ผู้บุกรุก
มองไหม มองไหมคะว่า
แต่ผมไม่ใช่
ว่าเรื่องนี้น่าจะจบได้สักประมาณกี่เดือนในมุมของคุณทีที่ว่าเราน่าจะรอได้แล้วเรารู้สึกว่ากทมเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ทางด้านกทมต้องขอเรียนขอบคุณอีกทีที่ท่านผู้ว่าให้โอกาสมาให้เราพูดและมา พิจารณากัน แต่ผมคิดว่า ยังไงก็ตามเลือกตั้งผ่านไปแล้ว เดี๋ยวที่ว่า เตือนผิดไปหาว่าผู้ว่าดุงเลยไม่ใช่มันเป็นความจริงมีการเลือกตั้งแล้วมันจะมีครม.ใหม่แล้วครม.ใหม่อาจจะเข้าใจโดยไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องการเมือง หรืออาจยุติธรรมในหัว ก็คงจะเสร็จ
แต่ต้องเรียนว่าอย่างนี้กทมเองเราก็คิดถึง ภาระตรงนี้ตลอดนะเพราะจริงแล้วมันจะเป็นภาระก้อนใหญ่เลยถ้าสุดท้ายงั้นการวางงบประมาณอะไรเนี่ยเราเราต้องระวังไอ้หนี้ก้อนนี้ไม่มากเลยมันเงินสะสมจ่ายขาดเราเราไม่ได้ทำโครงการเมกะโปรเจกต์เพิ่มก็ต้องการเอาตรงนี้ให้ชัดเจนก่อนเพราะฉะนั้นการใช้งบประมาณเราก็มีข้อที่เราต้องระมัดระวังเลยว่าถ้าสุดท้ายแล้วเกิดต้องมีต้องจ่ายพวกนี้จะเอาเงินที่ไหนมาจากก็เป็นภาระหนักของกทมเหมือนกันนะสองหมื่นไม่ใช่ไม่ใช่เยอะเฉพาะของ บี ที เอส นะเยอะสำหรับกทมด้วยเพราะงบประมาณปีละหนึ่งแปดหมื่นล้านเราต้องเอาเงินสะสมจ่ายขาดมานั้นตรงนี้มันเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังการทำเมกะโปรเจกต์ใหม่ในช่วงนี้ด้วยเพื่อให้ดูที่ว่า มันเราจะมีเงินพอในอนาคตถ้าถึงเวลาแล้วมันมีภาระที่เกิดขึ้นนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะ
ว่าโอกาสที่จะทยอยจ่ายบ้างบาง
แต่มันก็เป็นเรื่องเจรจาฮะแต่ว่าทุกอย่างถ้าจะจ่ายได้ก้อนแรกต้องมาจากสภาก่อนมันไม่ทางที่จะเอาเงินส่วนตัวไปจ่ายได้ถูกไหมมันไม่ว่าจะเป็นทยอยจ่ายอะไรเนี่ยถ้าเกิดมันตั้งต้นที่ที่สองเรื่องที่บอกแล้วก็คือเรื่องสัญญาจ้างกับเรื่องเงินสะสมจ่ายขาดถ้าตรงนี้ผ่านได้จะทยอยจ่ายอะไรผมว่าเดี๋ยวก็คงคุยเติมต่างๆได้ถ้ามันผ่านตรงนี้ไปแล้วนะ
เพราะว่าแต่ดอกเบี้ยมันขึ้นทุกเดือนทุกเดือนนะคะ
เข้าใจไหมคะว่า แม้ว่าศาล จะสั่งให้จ่ายเงิน แต่ว่าถ้าไม่ผ่านสภา
ไม่ถ้าเกิดศาลให้จ่ายเงินนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวต้องไปคุยอีกเรื่องหนึ่ง
ผู้ว่า
ผู้ว่าแล้วทำความเห็นถึงค
เรื่องดอกเบี้ย
นะ
รม.เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่มีตอบมาเดี๋ยวจะทำเพิ่มอีกอันหนึ่งครับว่าไงนะ
เรื่องดอกเบี้ยที่มันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน
คือดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ผมสามารถเอาเงินไปจ่ายได้ถูกป่ะ เพราะมันเป็นเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องไงมันก็ต้องทำให้ถูกให้ระเบียบต้องถูกให้ต้องถูกระเบียบเหมือนกันนะ
คือหนึ่งต้องอยู่ที่สภากทมกับสองก็คือเรื่องของคำตอบจากทางครม
ใช่
มันต้องรอคณะกรรมาธิการศึกษาไปก่อนครับเพราะว่ามันเรื่องมันรวมอยู่ใน
ผมว่ามันก็คงไม่มีผมก็ศึกษามาได้ห้าเรื่องห้าห้าครั้งอะผมว่าก็น่าจะมีข้อมูลระดับหนึ่งแล้ว
แล้วใช่ไหม
สิ้นปีมีโอกาสเห็นข่าวดีไหมคะ
ผมว่าก็ต้องดูความคือเรามันอยู่นอกอำนาจเราอะเราก็ยื่นเข้าไปแหละใช่ไหมผมว่าแต่อะไรผมว่าอย่างน้อยก็มีการคืบหน้าตามที่เราวางแผนไว้ครับ
ผู้ว่า กลับมานิดนึงคือไอกระบวนการที่เราจะเสนอขอจ่ายเงินในเดือนหน้าเนี่ย คือมันต้องรอคณะกรรมาธิการศึกษาเสร็จก่อนไหมหรือว่าเราทำได้เลย
แล้วผมว่าเราเข้าไปได้เพราะคณะกรรมการก็ผมว่าก็คู่ขนานไปอ่ะนะ
เข้าได้เลย คู่ขนาน
เพราะฉะนั้นกรรมการก็ศึกษาไปห้าห้าหกคนแล้ว
ผู้ว่าคะแต่ถ้ายังไม่ได้จากไม่ได้คำตอบจากทางรัฐบาลนะคะจากครม.ว่าจะยังไงต่อเนี่ยถ้าสภาผ่านเราก็สามารถที่จะ
หากเสนอไปครั้งนี้แล้วอะค่ะท่านผู้ว่า
ผมว่าก็ทำ
จ่ายไปบางส่วนได้
คู่ขนานสองแทร็กได้ผมว่าทำคู่ขนานไปได้
แต่ถ้าครม.ยังไม่ตอบอะไรมาเราสามารถ
ก็อันนี้คง
ยึด
ผมว่าสภาเองก็พิจารณาประเด็นนี้ด้วยไงว่าเขามองไงถูกป่ะผมว่าทำคู่ขนานไม่ว่าจะเพิ่งไปคาดการณ์อะไรมากอย่างที่บอกมันมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะก็คงพยายามทำ
แต่มันก็เหมือนว่ายังไม่ได้คำตอบนะคะว่าถ้าเกิดครม.ยังไม่ตอบเรามาว่ามสี่สี่จะไปต่อไหมหรืออะไรจะ
ตามแผน ใช่ แต่ก็คงต้องดูไงก็อาจจะเป็นเงื่อนไขแต่คอมมิวนิสต์ต้องต้องเราต้องเคารพสภาไงว่าท่านมองไงแต่ถึงบอกเราต้องทำสองแทร็กขนานไปขนานหนึ่งคือเราก็ต้องไปถามครม.ด้วยว่าเออตกลงที่เราถามไปแล้วท่านมีอะไรคืบหน้าตอบกลับเรามาแล้วไหมเราจะดำเนินการอย่างเงี้ยท่านมองยังไง
ไหม
อะไรเงี้ยผมว่าก็คงคู่ขนานไปครับ
เราตอบครม.ไว้ว่าไงบ้างครับรอบในรอบแรก
รอบแรกก็คือบอกว่าอยากจะให้ช่วยสนับสนุนสองค่าใช้จ่ายใช่ไหมเรื่อง อี เอ็น เอ็ม หรือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็เรื่องไอ เรื่องเร่งรัดว่ามติครม.เอาไงมสี่สี่ที่ค้างอยู่เนี่ยตกลงจะท่านจะเดินต่อหรือนะขอให้ตอบว่าเราจะเดินหน้าต่อได้และเรื่องสามเรื่องท้ายเรื่องเกี่ยวกับพรบเรื่องทุนอ่ะ
แต่จุดยืนท่านผู้ว่าคือไม่ตอบสัมปทาน
ไม่ตรงนี้ก็แล้วแต่ครม.อยู่แล้วก็เป็นเรื่องของครม.
ในส่วนของสภาค่ะท่านผู้
อี เอ็น เอ็มเราขอสนับสนุนเท่าไหร่คะ
ฮะ
ว่า
อี เอ็น เอ็ม เราขอ
ก็เพื่อเราขอขอเต็มร้อยแหละ
ในในส่วนของสภาค่ะถ้าครั้งนี้มีการตีตกไปอีกอะค่ะทางระดับบริหารจะมีการดำเนินการยังไงนี่คำถามแรกนะคะแล้วก็คำถามที่สองค่ะเรื่องสายสีเขียวจะชงเข้ากับคณะคณะทำงานเปลี่ยนผ่านของกรุงเทพมหานคร
คณะกรรมการเปลี่ยนผ่านมีอยู่แล้วอันนั้นนะส่วนผมว่าไอ้เรื่องสภาผมว่าก็คงต้องคุยด้วยเหตุผลแหละนะ
หมายถึงว่าในส่วนของคณะเปลี่ยนผ่านที่ตั้งมากับกับก้าวไกลค่ะจะต้องมี
เรามีอยู่แล้วครับ
เรื่องสายสีเขียวเข้าไปพูด
ต้องต้องมีอยู่แล้วครับต้องมีแล้วเพราะมันก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลใหม่เข้ามาต้องรับแต่ก็คงต้องดูไอ้เนื้อหารายละเอียดทีนึงนะครับ
ตอนนี้ล่าสุดของกระทรวงมหาดไทยตอบเรากลับมาว่าไงคะที่เราชงชงเข้าไปว่า
ยังไม่มีตอบมาครับ
ยังไม่ตอบเลย
ไม่ตอบเลยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ฉบับแรกก็ยังไม่ตอบ
ครับ
ไปว่า
เลย
ไม่มีตอบนะ
มีท่าทีมาบ้างไหมคะ อาจารย์รู้สึก
ท่าทีคืออะไร
ไม่ไม่มี
ไม่มี
ให้เรายืนยัน
คือว่า
ท่าทีท่านว่าการ
แล้วส่งหนังสือทวงถามไปบ้าง
คือราชการก็ต้องดูจากจดหมายเป็นหลักนะ
มันทั้งหมดกี่ฉบับแล้วคะที่เราถามมหาดไทยไปอะค่ะ
แล้วต่อไปหนึ่งฉบับมั้ง
ยืนยืนยันอีกครั้งอีกอีกอีกครั้งก็เป็นสองฉบับครับ
เป็นสองฉบับล่าสุดคือเดือนไหน ปี
ปีนี้แหละ
ปีนี้ ก็ยังไม่มีคำตอบท่านคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเป็นหนี้ต้องใช้ใช่ไหมคะ
อันนี้ต้องไปดูอีกทีไงก็แต่ว่าเราก็เห็นว่ามันเขาเขาเดินรถจริงถูกไหมผมว่านี่ก็ทุกคนก็เห็นประจักษ์แหละ เออครับ
ผู้ว่าคะแล้วสายสีเขียวที่วิ่งฟรีอยู่จะเก็บค่าโดยสารเมื่อไหร่
อันนี้คือเรื่องโอนทรัพย์สินจากกระทรวงคมนาคมเลยไม่ได้รับทรัพย์สินมา ส่วนสายเหนือนะเออ
โอนทรัพย์สินหนี้สินใช่ไหมห้าห้าหมื่นล้าน
เนี่ย ไอ้ตัวตัวข้างบนเนี่ยคือข้างฝ่ายใต้จะรับมาแล้วมันก็
อืม
เพราะเดิมเดิมแค่ เอ็ม โอ ยู กันเฉยๆใช่ไหม
อ่าก็ยังมีเงื่อนไขอยู่นี่ถ้าเกิดจะไม่ได้รับมาเราไปเก็บรายได้ก็จะมีปัญหา
ผู้ว่าแล้วไอ้กรณีที่เราจะให้รัฐอุดหนุนเนี่ยเราต้องแก้
นิดหน่อย
เอ็ม โอ ยู นี้ไหมเพราะว่ามันก็เป็นเงื่อนไขที่มัดเราไว้ว่าต้องไป
คือถ้าถ้าจะก็อันนี้ก็แล้วแต่รัฐไง
อ่าฮะ
แล้วแต่รัฐ
เก็บไม่ได้จนกว่าจะโอนอะไรเรียบร้อยใช่ไหมคะ
คือถ้าโอนมามันก็จะมีภาระตามมาด้วยเออว่าอะไรนี้รายละเอียด
ซึ่งมันก็จะกลายเป็นหนี้ที่เราต้องมาคุยกันอีกทีนึงว่า
ใช่ใช่ ครับ แต่จริงแล้วเราดูตัวเลขเก็บก็ไม่ได้เยอะหรอก อาจจะน้อยกว่าดอกเบี้ยที่ต้องไปจ่ายค่าโครงสร้างอีกครับ
ตอนนี้เงินที่ต้องรับโอนหนี้สินทรัพย์สินนี้ไปเท่าไหร่แล้วครับเกินหกหมื่นหรือยัง
ตัวเลขไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่ไหม มีตัวเลขไหม
มี
แต่เวลานี้นี่นี่กระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาก็พยายามขอทางสบนเขาดูก่อนนะเพราะจริงแล้วก็คือหนี้ของรัฐบาลอ่ะคือเราเราคงกังวลหนี้ของฝั่งเอกชนมากกว่าตอนนี้นะคงต้องดูส่วนหนี้ของรัฐบาลเราคงคุยเพราะว่าจริงแล้วมันก็เป็นทรัพย์สมบัติของประเทศอยู่ดีอ่ะนะจะเป็นอยู่กับกทมหรืออยู่กับทางภาครัฐ
แต่ก้อน
ตอนนี้เราเตรียมเงินสะสมจ่ายขาดไว้ที่กี่หมื่นนะคะ
ผมว่าเราก็มีอยู่ก็ เหลือเท่าไหร่ห้าหมื่นมั้ยสี่หมื่น มีอยู่ก็แต่ตัวเลขมันขึ้นขึ้นลง เพราะว่ามันก็มันคือบ่อเดียวแหละสะสมจ่ายขาดที่ไม่มีภาระ มันก็จะขึ้นเราก็พยายามใช้เงินให้น้อยสุดนะเพื่อให้ขยายบ่อนี้ให้เยอะขึ้น
เราจะใช้เท่าไหร่ในสี่หมื่นนะคะ
อะไรนะ
ชำระ
ก็ต้องแล้วแต่ความจำเป็นแล้วแต่ศาลแล้วแต่มันหลาย factor ใช่ไหม
แต่คือยืนยันถ้าศาลสั่งจ่ายเราจ่ายแน่นอน
ก็ต้องมีกระบวนการถ้าศาลสั่งจ่ายก็ต้องมีกระบวนการเพราะสุดท้ายจะเอาเงินออกมาก็ต้องเข้าสภาอยู่ดีถูกไหมแต่มันก็จะมีคำสั่งศาลที่ต้องไปดำเนินการต่อครับก็ไม่อะไรผมว่าก็ผมว่าอยู่ก็ข้อมูลปัจจุบันก่อนอย่าเพิ่งไปคาดการณ์อะไรมากแล้วก็เราก็มีแผนแหละแต่ว่าสุดท้ายอย่าเพิ่งไปคาดการณ์อย่าเพิ่งไปเราก็เคารพสภาว่าท่านจะว่าไงด้วยนะแล้วเดี๋ยว
งั้นก็คือเดือนหน้าเข้าสภาแน่แต่ว่าเดี๋ยวจะผ่านอย่างไรหรือว่ายังไงก็มาคุยกันอีกทีนึง
ใช่จะเป็นรูปแบบไหนอะไรเงี้ย ครับว่าเขาท่านมองไง ก็ต้องให้เกียรติท่านแหละอย่างที่บอกท่านก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ตั้งแต่ต้นเราไม่อยู่ในต้นมันเป็นหนี้ที่ก่อมาก่อนหน้านี้หลายปีแล้วนะทุกคนก็พยายามทำดีที่สุดนะในหน้าที่ของตัวเองนะครับ โอเคครับพี่กฤษขอบคุณครับขอบคุณทาง บี ที เอส นะครับขอบคุณนะ
คุณ
เอาเลยพี่ผมผมไม่อยู่พี่ได้พูดสบายใจ
ใช่ค่ะ